สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ ตาตุ๋ย ชาแนล ก็ได้มาพบกับท่านอีกนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะนำเสนอท่าน ทาง YouTube ตาตุ๋ย ชาแนลเช่นเคยครับ สำหรับตอนนี้ ก็จะให้ท่านชม ไข่หอยโข่งนะครับ อันนี้เป็นไข่หอยโข่งนะครับ ถ้าเป็นหอยเชอรี่ ก็จะออกเป็นสีชมพูนะครับ สำหรับไข่หอยโข่งนี่ไข่หนึ่งก็จะมีประมาณ เกือบร้อยนะครับเป็นร้อยนะครับ ก็เหตุที่ผม ถ่ายหอยโข่งให้ท่านชมในวันนี้นะครับไข่หอยโข่งให้ท่านชม ก็เป็นไข่ของ หอยโข่งธรรมดานะครับหอยโข่งภาคใต้ตัวใหญ่ครับ ผมก็ซื้อมาจากภาคใต้นะครับสั่งซื้อมา ด้วยราคาที่ถูกมากนะครับ มีเพื่อนแนะนำก็เลยสั่งซื้อไป ก็จะเพาะพันธุ์อันนี้ผมก็ หลังจากที่เขาส่งมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ เขาก็แนะนำให้ใส่แบบนี้นะครับผมก็ทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกจะออกเป็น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 หอยแล้วนะออกเป็นหอยร่วงลงไปนะครับ ร่วงลงไปก็หนึ่งลังกว่าๆแล้วนะครับหนึ่งลัง ลังที่ร่วงลงไปก็ริมสุดนู่นแหละครับตรงสุดท้าย นะครับหลายตัวนะครับหลายตัวแล้ว สำหรับลูกหอยโข่งนี่ก็ ทุกวันนี้ ก็เป็นที่นิยมของเหล่าประชาชน ของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเทศไทยเวียดนามกัมพูชาลาวนะครับแม้แต่พม่านะครับ ก็นิยมชมชอบรับประทานกันนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้น หอยโข่งตามธรรมชาติ ก็จะมีหลงเหลืออยู่ทั่วไปนะครับ สมัยผมเป็นเด็กๆนั้น หอยโข่งจะเยอะมาก ในเยอะที่สุดพักหนึ่งก็คือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่จะมากินต้นข้าวนะครับกินต้นข้าว ทำลายข้าวของชาวนา <coughs> ก็มีการ พ่นยาอะไรฆ่าหอยเชอรี่นะครับ ไปไปมามาครับหอยเชอรี่ทุกวันนี้ <coughs> แต่ก่อนทำลายทิ้ง <coughs> เข้าไปครับ แต่ก่อนก็พากันทำลายหอยเชอรี่ทิ้ง แต่ปัจจุบันนี้กลับเป็นอาหารชั้นดีนะครับ ของคนทั่วไป แต่หอยเชอรี่จะแตกต่างจากหอยโข่งธรรมดานะครับ คือหอยเชอรี่นี่ถ้ากินทั้งตัวนี่จะมีอาการเมานะครับ กินมากๆจะเมานะครับเพราะเขาจะกินแต่หัวนะครับ ตัดหัว ส่วนตัวออกนะครับ แต่ถ้าเราหอยโข่งไทยไม่ว่าหอยโข่ง หอยปังนะครับ หอยโข่งสีทองนี่ก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ กินได้ทั้งตัวนะครับ กินได้ทั้งตัว เพราะเป็นหอยที่อร่อยนะครับ เป็นหอยที่อร่อย รับประทานง่ายนะครับ ประกอบอาหารก็ง่ายๆ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวชนบทนะครับ สำหรับหอยสำหรับไข่ชุดนี้นะครับ ผมได้มา ผมสั่งซื้อมารู้สึกจะ สิบลังนะครับ สิบลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบลังรู้สึกเขาจะแถมให้ลังหนึ่งนะครับ สิบสองลังนะครับ สิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองลังนะครับ ซื้อสิบแถมสอง แถมมานะครับ ผมก็มาเอาใส่กระมังไว้นะครับ กระมังไว้ เขาก็ เขาก็แนะนำว่าต้อง ถ้าจะ เอาไปวันเสาร์ไปลงบ่อนี่ก็ ไม่ ไม่ทันนะครับ ไข่จะแตกก่อนนะครับ เพราะไข่จะแตกแล้วก็มันก็ ผมก็เลยต้องทำที่เขาแนะนำมานะครับ ก็เลยมาทำไว้ในกระมังเล็กๆนี่ครับ แล้วก็เอาน้ำชุบหน่อยนึง ชุบน้ำหน่อยนึง นะครับ ให้เขามีความชื้น เพราะหอยนี่เขาจะมีต้อง ต้อง ต้องมีความชื้นนะครับ ความชื้นเขาชอบความชื้น ผมก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอาหารนั้นก็มี ผมก็ใส่ลงไปก็มีผักกาดขาวนะครับ ตอนนี้ ผักกาดขาวแล้วก็ใบมะละกอนะครับ ให้เขากินนะครับ ตัวเล็กๆ เขาล่วงลงไปแล้วเขาก็หากินเองนะครับ สำหรับหอยเชอรี่นี่สำหรับหอยโข่งที่ผมสั่งมานี่ก็เพื่อจะนำ ไปเพาะขยายพันธุ์ไว้ที่ที่ไร่สวน ไร่สวนผสมนะครับ ไร่นาสวนผสม ไปไว้ที่นู่นเพื่อจะขยายพันธุ์ แล้วก็เอาไว้กินบ้างนะครับ เผื่อเวลาลูกหลานไปเยี่ยมอะไรก็จะทำกินกันนะครับ ไข่ชุดนี้ก็กะว่าจะได้เป็นร้อยนะครับ เป็นร้อย เพราะสิบสอง สิบสองลังนี่ก็ ไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยเลย นะครับ สำหรับอาหารนะครับของของอ่าบางคนเขาก็ให้อาหารเม็ดอาหารอาหารกุ้งนะครับ แต่ธรรมชาติของหอยนี่ ตามโบราณโบราณมาเขาบอกว่า หอยนี่จะกินอาหารจำพวกพืชผักผลไม้ นะพืชผักเช่นฟางข้าวเช่นต้นข้าวเนี่ยครับต้นข้าวสำคัญ ผักบุ้งเนี่ยก็ได้นะจอกแหนนะครับก็กินหมด เขาไม่ได้กินเนื้อนะครับเขาไม่ได้กินเนื้อหอยเนี่ย ก็ก็สมัยนี้ก็มาดัดแปลงเป็นหอยเล็กเขาจะบางบางทีก็หอยเล็กหอยใหญ่ เขาก็ใช้อาหารกุ้งอาหารกุ้งแต่ผมแต่ผมจะเน้นธรรมชาตินะครับของเขา จะเน้นธรรมชาติให้เขากินพวกพืชผักเป็นหลักนะครับ ให้เขาเจริญวัยด้วยด้วยด้วยพืชผักนะครับ ด้วยพืชผักธัญธัญพืชนะครับ ก็รอดูนะครับเนี่ยผมจะได้กี่ตัว วันเสาร์นี้ ก็จะไปปล่อยทำที่ก็จะเอานำไปปล่อยที่ที่สระนู่นแหละครับ ที่ที่บ่อที่บ่อที่ไร่นาสวนผสมนะครับ ที่ไร่นาสวนผสม ก็จะไปวันเสาร์ นะครับ เขาก็คงจะอีกวันวันพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ ก็คงจะ ร่วงหมดนะครับ ก็คงจะ ฟักออกมาหมดนะครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่หมดก็ไปฟักต่อที่บ่อนู่นก็จะไว้ที่บ่อนะครับ ก็ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปที่มี ประโยชน์นี้นะครับ บ้างเล็กน้อย ผมก็ถ่ายให้ชมนะครับ ว่าไข่หอยโข่งมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าหอยเชอรี่มันก็จะออกสีสีชมพูนะครับ สีชมพูสีส้มๆนะครับ อันนี้เป็นหอยธรรมดานะครับ ส่วนหอยสีทองนั้นก็ผมก็สั่งซื้อเหมือนกัน แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ยังมาไม่ถึง คงจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ หอยสีทองแล้วถ้ามาหอยโข่งสีทองผมก็จะถ่ายให้ท่านชมนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ถ้าท่านถูกใจ คลิปนี้ก็ขอ กดไลค์กดแชร์ให้กับ ตาตุ๋ยชาแนลนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นแหละครับตาตุ๋ยชาแนลก็จะนำเรื่องราวต่างๆ มาพบกับท่านในช่องตาตุ๋ยชาแนลนะครับ เป็นประจำ หากมีเรื่องราวอะไรดีๆ ก็จะนำเสนอท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ผมก็ขอลาท่านเพียงนี้นะครับ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่าน ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิดนะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาลงแล้วครับ เริ่มลดลดถอยลงแล้วก็คงจะเป็นนิมิตที่ดีนะครับ ก็ขอ <coughs> ขอสวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก็ท่านให้ให้ท่านชม